สวัสดีครับ FC ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ วันนี้พามารู้จัก ชุด พระของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ผมได้มา สวยๆ3องค์กับถุงผ้าที่ใส่ลูกอม บางเซียนก็จะขอซื้อเฉพาะถุงผ้านะฮะเพราะรู้ว่าเป็นของหลวงปู่ทิมแท้ๆนะครับ อันดับแรกก็ จะนำเสนอพระผงจันทร์ลอยหลวงปู่ทิม ไปออกที่วัดบ่อวินนะครับ มวลสารมีทั้งผงพายกุมารเกศามีผงทองมีจีวรมีพลอยเสกนะครับ นี่จันลอย นะครับนี่สวยๆคมๆนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ได้มีบอลนะครับ นี่คมมากนะครับ ชุดนี้ก็ได้มาจาก คนระยอง นะครับ แกก็ให้ผมเหมามา ด้านหลังก็มีตะกรุดนะครับ มีตะกรุด แล้วก็มียันหลวงปู่ทิม นะครับคมมาก หน้าหลวงปู่ทิมนี่ชัดมากเลย นะครับมีมวลสาร นะครับ ผงพายกุมาร เจ้าตำรับอยู่แล้วนะครับนี่ดูกันชัดๆนะครับ ก็อีกองค์หนึ่ง นะครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็น ผงพายกุมารเหมือนกัน นะครับ หรือพิมพ์นางพญาพายคู่ นะครับ พิมพ์นางพญาสร้างปี 2517 แล้วเขาบอกว่าจำนวนสร้างก็ น้อยมากนะครับเพียงแค่201 องค์ นะครับ มีนางพญาอยู่สององค์อยู่ในนั่น นะครับ เส้นขอบ ก็จะบางเล็กๆ แต่ถ้าเกิดเป็นของเก๊ก็ จะหนานะครับนี่ แล้วก็ อันนี้องค์นี้ไม่มีบอลนะครับ บรรจุไปด้วยผงพายกุมารมีตะกรุดนะครับแล้วก็มีลายผ้าไปวางปั๊มอยู่ที่ลายผ้า นะครับ นี่สวยมาก นะครับ คมนี่ คม นะครับ ก็ได้มาโดยบังเอิญเหลือเกิน อีกองค์หนึ่ง ก็เป็น พระปิดตา นะครับข้าวตอกแตก นะครับ ก็สร้างปี 2517 เหมือนกัน หลวงปู่ทิมเป็นคนสร้างนะครับ พิมพ์เนื้อทองแดง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นทองคำ ทองแดงกระไหลทองนะครับ ตามองค์นี้จะมีเสี้ยนนะครับของแท้จะมีเสี้ยนอยู่ตามซอก ซอกต่างๆแล้วก็รอยตัด นี่จะมีรอยตัด คือรอยกระแทกนะครับไม่ใช่ตัดขาดโดยฉับพลันแล้วด้านหลังนี่ จะเป็นรอยนะครับแล้วก็ คม นะมีความคม นะครับ เนี่ยนี่ก็คือลักษณะของพระแท้ นะครับ นี่ ครับ นี่ ครับ ก็ ชุดนี้ ผมก็หวงเหมือนกันนะครับจะเก็บไว้ใช้แต่จริงๆแล้วมีความจำเป็น ก็ ไม่กี่ตังค์ครับ สมาชิก FC สน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ นะฮะในราคามิตรภาพ สนใจก็ทักมาที่ทางบล็อกทางข้อความนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่ ช่อง YouTube ของสน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้สวัสดีครับ